Yeah, yeah, let's go.
สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับมูนะนะคะ Mitsubishi Able Package ทีม พี โอ สอง ค่ะ วันนี้มูนะจะมานำเสนอตัว Mitsubishi Xpander Cross นะคะอ่า Xpander Cross ตัวนี้นะคะ เป็นรถที่มูนะแต่งเตรียมส่งมอบลูกค้าแล้ว Xpander Cross จะราคาอยู่ที่ เก้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท สีขาวเพิ่ม หนึ่งหมื่น บาท เอ่อ คันนี้จะอยู่ที่ เก้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ คันนี้นะคะ ลูกค้าได้เป็นโปรโมชั่นโฟกัสที่ตัวดอกเบี้ยพิเศษนะคะ แล้วก็ดูแล ห้า ปีถึงใจนะคะ เป็นแพ็กเกจ service พร้อมกับของแต่งที่เป็นของแถมอยู่ด้านในเดี๋ยวมูนะพาไปชมค่ะ ด้านหน้ามูนะติดตั้งโลโก้ให้นะคะ เพื่อดูสปอร์ตยิ่งขึ้นเป็น Xpander Cross อะค่ะ ตัวนี้แต่งจากโรงงานก็สวยแล้ว เพราะว่ามันจะมีตัดขอบแบบสปอร์ต ติดตั้งเบ้ามือเปิดให้ แล้วก็ตัวคิ้วกันสาดให้ค่ะ ตัวนี้มูนะติดตั้งเป็นที่ลูกค้าชอบมากเลยนะคะ ลูกค้าขอมามูนะจัดให้ ฝาท้ายไฟฟ้าค่ะ เพิ่มความสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น กับการใช้งานติดตั้งให้เรียบร้อย ตัวนี้รับประกันสองปีนะคะ ของดีเลยค่ะ เราเพิ่มเติมเสริมเป็นพวกถาดท้ายให้ ด้านหลังเหมือนเดิมค่ะ สามารถเก็บของได้เยอะ รถเจ็ดที่นั่ง เพิ่มปุ่มปิดฝาท้ายไฟฟ้าให้ด้วย เห็นไหมคะ สะดวกมาก เอ่อ โทษทีนะคะ เพิ่มอีก เพิ่มอีก ให้พิเศษ on top ไปเลยค่ะ เป็นตัวเซ็นเซอร์กะระยะถอยจอด เพิ่มความมั่นใจมากยิ่งขึ้น ไม่ชนแน่นอน ภายใน เป็นรถครอบครัวกว้างขวางนั่งได้สบายมาค่ะ รุ่นนี้นะคะมูนะแถมเป็นอันนี้ให้ด้วย ผ้าคลุมรถเพิ่มเติมให้เลยปกติไม่มีนะคะ ตรงมี scuff plate ให้ แล้วก็ add เป็นการใช้งานจริงก็คือตัวจอ Android ให้ เป็นจอ เก้า นิ้วค่ะ แล้วก็แถมตัวจอกลางอีก สิบ นิ้ว โทษนะคะ นี่ มีกล้องบันทึกหน้ารถให้ด้วย เก็บติดตั้งแบบนี้เลยไม่เกะกะค่ะ นี่ มาพร้อมกับ Fast Charge นะคะ ชาร์จไว แล้วก็ปลดล็อกระบบค่ะ สำหรับลูกค้าที่อยากได้โปรโมชั่นนี้นะคะ เน้นย้ำอีกนิดนะคะ โปรโมชั่นนี้สามารถออกรถได้จริง แล้วก็แต่งได้ดีตามนี้เลย ดอกเบี้ยก็ถูกด้วย แถมได้ service ดูแลถึงใจ ห้า ปีแสนโลด้วย เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องฟรี สิบ ครั้งเลยนะคะ แล้วก็ได้อุปกรณ์แต่งอย่างที่เห็นเลย ใช้งานได้จริงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นฝาท้ายไฟฟ้าเอ่ยแล้วก็หน้าจอจอหน้าจอกลางคุ้มค่ามากเลยค่ะ ถ้ายังไงลูกค้าสนใจโปรนี้ติดต่อมูนะได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า หนึ่ง สอง ห้า แปด สาม หก สี่ หรือขึ้นมาที่โชว์รูมเพื่อมาลอง test drive ได้ที่ Mitsubishi Able สาขาปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีนี่เองค่ะ ให้ทีม พี โอ สอง เราดูแลนะคะ ขอบคุณค่ะ